ากให้มันเป็นหนึ่งส่วนอะไรเนี่ย ถ้าถ้าปกติมันแปดส่วนสิบห้า
แปดส่วนสิบห้า
ถ้าหนึ่งก็หนึ่งส่วนอะไร
สิบห้าส่วน
เออสิบห้าส่วนแปด จากนั้นนักเรียนครับ สิบห้าส่วนแปดครับ เอาแปดหารสิบห้าได้กี่ครั้ง แปดหารสิบห้าได้กี่ครั้ง หนึ่งครั้งเหลือเศษอะไรนะ เหลือเศษ เจ็ดส่วน แปด ตรงนี้มันคือเจ็ดส่วนแปดใช่ไหมแต่ถ้าผมเขียนเป็นหนึ่งส่วนตรงนี้ต้องเป็นอะไร เออแปดส่วนเจ็ดเร็วไปไหมเนี่ย ผมเขียนอย่างนี้เร็วไปไหม คือมันเจ็ดส่วนแปดแหละแต่ผมเขียนเป็นหนึ่งส่วนด้วยแปดส่วนเจ็ดงงไม่งง ไม่งง ต่อไป ผมก็เอาแปดหารเจ็ดได้กี่ครั้ง เจ็ดหารแปดได้กี่ครั้งเร็ว เร็วหารกันได้กี่ครั้ง นี่หารกันได้กี่ครั้งเร็ว หารกันได้หนึ่งครั้งเศษอะไร หารกันได้หนึ่งครั้งเศษอะไร เศษหนึ่งส่วนเจ็ดโอ้โห มันตรงกับ A B C หรือยัง อ่ะใครคือ A
สอง
ใครคือ A เร็ว สองคือ A ใครคือ B
หนึ่ง
หนึ่งคือ B ใครคือ C
หนึ่ง
หนึ่งคือ C ใครคือ D
เจ็ด
เจ็ดคือ D ได้ยัง อ่าเพราะฉะนั้นคำถามคืออะไรล่ะ A B C D บวกกันได้อะไรครับ A บวก B บวก C บวก D ตอบอะไรครับ สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดตอบ เรียบร้อย ยากไปไหมนักเรียน นี่ถ้าเจออีกทำเองได้ไหม ยังงงๆกันอยู่ <laughs> งงไหม ยังมึนๆเนอะกลับบ้านไปทำสักสามสี่ข้อเดี๋ยวหายมึนเอง นะ ต้องไปฝึกต้องไปฝึก ถ้าไม่ฝึกคิดมันจะมันจะงงแต่ถ้าฝึกบ่อยๆมันจะไม่งง อย่างเนี้ย สองตรงนี้มันต้องเป็นแปดส่วนสิบห้าใช่ป่ะแปดส่วนสิบห้าก็เขียนเป็นหนึ่งส่วนด้วยสิบห้าส่วนแปด นะ ตรงนี้ก็เหมือนกันหนึ่งบวกเจ็ดส่วนแปดก็เป็นหนึ่งส่วนด้วยแปดส่วนเจ็ดเห็นไหมเออกลับข้างได้เลย นะฮะ อันนี้คือการเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นเศษ ซ้อน นะเขาเรียกเศษส่วนซ้อน ข้อสี่ข้อสี่เป็นการหา ค่าของเศษซ้อน อ้าวลงมือทำข้อสี่ไม่ยาก ข้อสี่ทำเลยเร็ว
เสร็จแล้ว
ข้อสี่ลงมือทำเร็ว หนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบเอ็ด
ตอบสิบเอ็ดตอบสิบเอ็ด
อ่ะทำไง นักเรียนก็หาก้อนนี้ก่อนก้อนนี้เท่าไหร่ครับ คิดตามเร็ว สิบส่วนสิบเอ็ด กลับขึ้นไปก็กลายเป็นอะไร สิบเอ็ดส่วน สิบฐานป่ะครับ หนึ่งลบสิบเอ็ดส่วนสิบได้อะไรครับ หนึ่งลบสิบเอ็ดส่วนสิบได้อะไรครับเร็ว คิดตรงนี้ก่อนเร็วได้อะไร หนึ่งลบสิบเอ็ดส่วนสิบได้ลบหนึ่งส่วนสิบ หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งส่วนสิบดูนะครับ ก้อนนี้รวมกันออกมาตรงนี้ได้ลบสิบ ก็จะกลายเป็นหนึ่งลบของลบก็กลายเป็นบวก ได้อะไรเอ่ย
ก็ได้สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจบ หนึ่งลบด้วยลบสิบได้ลบเจอลบกลายเป็นบวกงงไหม
ไม่งง
อ่าหนึ่งลบด้วยลบสิบก็กลายเป็นสิบเอ็ดนะครับ นะข้อสี่นี้ก็เป็นเศษซ้อนนะฮะก็ถือว่าไม่ยาก ต่อไปข้อห้า ข้อห้านี้ ยาก
มา
นิดหน่อยหรือเปล่า
จะหกยากกว่าเยอะ
ยากน้อยยากมาก ช่วยดูหน่อยยากน้อยยากมาก ฮะ
ไม่มากนะแต่หก
ใครดูออกบ้าง ดูออกไหม
ดูออก
ข้อห้า ข้อหกสังเกตคล้ายๆกันป่ะ คล้ายๆกันไหม แสดงว่าข้อสอบมันออกแล้วก็ออกอีก
อ๋อ
ถ้าใครรู้วิธีคิดข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็จะรู้ไหม รู้ถ้าข้อแรกไม่รู้ข้อที่สองก็ทำไม ก็ไม่รู้อีก สรุปไม่ง่ายคือคนที่จะทำข้อสอบแข่งขันได้ ต้องผ่านการ เห็นข้อสอบพวกนี้มาก่อน เคยเจอมาก่อนบ้างแล้วคุ้นๆอ้าวดูครับทุกคน
พอดูออกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะคิดยังไง พอดูออก
อ่ะดูออกปะครับ ออกไม่ออกเร็วช่วยดูหน่อยดูออกเปล่า
ออกแต่ว่าไม่รู้คิดยังไง มันเหมือนกับว่าเขียนเหมือน เก่ง
อ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วดู หลักการดูโจทย์ข้อนี้มีหลักอย่างนี้ครับ ให้นักเรียนคิดเฉพาะส่วนที่เท่ากันมารวมกัน พร้อมยัง ส่วนที่เท่ากันดูก่อนนะฮะดูก่อนครับทุกคนดูทุกคนดู ถ้าไม่ดูเดี๋ยวไม่รู้ทริค อันนี้หนึ่งล้วนๆเอามาใส่ไว้นี่ ตัวต่อไปหนึ่งส่วนสองบวกตัวนี้ส่วนสองคืออะไรครับเนี่ย เอานี่กับนี่คูณกันคืออะไรสามส่วนสอง หมดหรือยัง ที่ส่วนสองนี่หมดหรือยัง มีส่วนสองอีกไหม ไม่มีแล้วต่อไปส่วนสาม ตัวแรกก็คือหนึ่งส่วนสามตัวต่อไปครับอะไรอะไรส่วนสามครับเนี่ย เอาสามคูณเข้าไป
สามส่วนสอง
สามส่วนสาม ต่อไปอะไรส่วนสามครับเนี่ย
ห้าส่วนห้า
ห้าส่วนสาม คือเอาส่วนที่เท่ากันเนี่ยมาบวกกัน เข้าใจเปล่า ต่อไปหนึ่งส่วนสี่ ตัวต่อไปตัวนี้ก็คืออะไรส่วนสี่ สามส่วนสี่อะไรส่วนสี่อีก
สี่เอ้ย
ห้าส่วนสี่อะไรส่วนสี่อีก
เจ็ด
เจ็ดส่วนสี่ งงไหม ต่อไปก็ส่วนห้า ก็หนึ่งส่วนห้าบวกอะไรครับ
บวกสาม
สามส่วนห้าบวกอะไรครับ
ห้าส่วนห้า
ห้าส่วนห้าบวกอะไรครับ
เจ็ดส่วนห้า
เจ็ดส่วนห้าบวกอะไรครับ ตัวสุดท้าย
เก้าส่วนห้า
เก้าส่วนห้าครบยัง ครบแล้วคราวนี้นักเรียนลองดูค่าของแต่ละตัวตัวแรกครับ หนึ่งตัวที่สองครับ
ตัวที่สองสี่
ตัวที่สองเลขอะไรเร็ว
สี่สอง
สองครับตัวที่สามครับ
สาม
ตัวที่สี่ครับ
สี่
ตัวที่ห้าครับ อุ้ยเห็นอะไรไหม
สี่แล้วครับ
เห็นอะไรไหม
ห้าแล้วครับ
นั่นหมายความว่าตัวเลขชุดนี้ก็คือเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าทำอะไรกันนั่นเอง
บวก
บวกกันเอ็นเองตอบ จบ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้ว
เข้าใจข้อห้าไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจยังถ้าเข้าใจข้อหกตอบเลยสิครับ ข้อหก ช่วยดูหน่อยเหมือนข้อห้าไหม ช่วยดูหน่อยเหมือนข้อห้าไหม เหมือนแต่ทำไมกว่า ยาวกว่า นี่มันมีแค่ห้าตัวใช่เปล่า ก็ตอบหนึ่งถึงห้าบวกกันแต่ข้อหกมันมีกี่ตัว สิบตัวตอบเท่าไหร่
สิบตัวกับ จอบ
ตอบไปยัง
ตอบค่ะ
เอา นี่ไงนี่มีห้าตัว ก็ตอบหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้า
เกินหรือเปล่าวะ
แต่ข้อหกมันมีสิบตัว ดูออกไหมสิบตัวดูออกไหม ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่ง หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสามไปถึงหนึ่งส่วนอะไร สิบ ถ้ามันมีสิบตัวคำตอบข้อนี้ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบตอบเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้า อ้าวบวกถูกป่ะเนี่ย หนึ่งถึงสิบบวกกันได้อะไร ห้าห้าหนึ่งถึงสิบบวกได้อะไร บวกเป็นเปล่า บวกไง <laughs> ก็จับหนึ่งคู่เก้าแปดคู่สองเจ็ดคู่สาม หกคู่สี่เหมือนเล่นไพ่อะนึกออกไหม <laughs> ทั้งหมดมีกี่คู่อะ เออมีสี่คู่ใช่ไหมและเลขสิบตัวหนึ่งเลขห้าอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีคู่ สี่สิบบวกสิบบวกห้าก็ห้าห้า ทำไม่ทัน สี่คู่มันสี่สิบใช่ป่ะแล้วก็อีกสิบก็คือห้าสิบแล้วก็ห้าอีกตัวหนึ่งห้าห้านะ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือข้อหกตอบ ข้อหกตอบ ห้าห้าทำไมถึงตอบห้าห้า
มีสิบตัว
มีสิบตัวดูจากไหนดูจากพจน์แรกเห็นป่ะครับ จากหนึ่งส่วนหนึ่งไปถึงหนึ่งส่วน สิบอันนี้มันหนึ่งส่วนหนึ่งถึงหนึ่งส่วนห้าก็ตอบหนึ่งถึงห้าบวกกัน ถ้าหนึ่งส่วนหนึ่งถึงหนึ่งส่วนสิบก็ตอบหนึ่งถึงสิบบวกกันเอ๊ะแล้วถ้าปีนี้มันออกหนึ่งถึงร้อยทำได้ไหม
ได้ห้าสิบ
<laughs> ถ้าทำแบบนี้ออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึงร้อยตัวเลย ได้ไหมได้ไหมได้ นะก็ตอบห้าพันห้าสิบนะ คือมันมีหลักของมันอ่ะเห็นป่ะถ้าเคยเจอหนึ่งข้อแล้วรู้หลักข้ออื่นเวลาเจออีกก็ทำได้ไหม แบบเดียวกันหรือเปล่า แบบเดียวกันไหม เข้าใจยังวิธีการดูคือเอาส่วนที่เท่ากันเนี่ยมารวมกันเป็นชุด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  แล้วมันจะออกมาตัวเลขสวยงามเลยนะเนี่ย เห็นไหมสวยงามเลยไหมเออจดเสร็จยัง เรียบร้อยนะโอเค เอาละครับเรียบร้อย ต่อไปข้อเจ็ด อ่ะข้อเจ็ด ข้อเจ็ดครับลงมือเร็ว ข้อเจ็ดเป็นการบวกลบเศษส่วนธรรมดา ลงมือทำ ข้อเจ็ดนะบวกลบเศษส่วนธรรมดา เจ็ดส่วนแปด ลบด้วยสามส่วนสี่ลบด้วยเก้าส่วนสิบหก ลบด้วยเจ็ดส่วนสิบสองลบด้วยสี่ส่วนเก้า ข้อนี้ดูเหมือนการคิดเลขไม่ยากแต่ตัวเลขทำไมหน่อย เยอะนิดหนึ่ง เวลาคิดคิดจากไหนเนี่ย เวลาคิดเราก็คิดจากวงเล็บในสุดก่อนนักเรียนช่วยคิดตรงนี้ครับได้อะไรครับ เร็วๆคิดข้างในก่อนเร็ว
ข้างในได้ เออเท่าไหร่วะ
อ่ะได้อะไร
ได้ห้าจุดสามหก
เนี่ยก้อนนี้คิดมาได้อะไรฮะ
ห้าจุดสามหก
ได้ห้าส่วนสามหกมีใครมีปัญหาไหม
ไม่มี
ก้อนนี้มีปัญหาไหมห้าส่วนสามหก
ไม่มี
อ่ะ ขั้นต่อไปก็คิดในปีกา คิดในปีกาเร็ววงเล็บคิดไปแล้วคิดปีกาต่อ เท่าไหร่ครับก้อนนี้ เท่าไหร่ฮะเร็ว เก้าส่วนสิบหกลบห้าส่วนสามหกคิดครับได้อะไรครับ
ได้หกสิบเอ็ดส่วนร้อยสี่สี่
ได้หกสิบเอ็ดส่วนร้อยสี่สิบสี่ ก้อนนี้ใครมีปัญหาไหม
ไม่มี
มีปัญหาไหมการคิดเลข คิดเป็นเปล่า อ่า ต่อไปก็คิดในวงเล็บปิดอ้าวเท่าไหร่เร็วก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้วตอนนี้ เท่าไหร่ครับ สามส่วนสี่ลบด้วยหกสิบเอ็ดส่วนร้อยสี่สิบสี่ ช่วยคิดหน่อยคิดเองนะผมไม่สอนคิดเลขนะ
ได้เจ็ดสิบเก้าส่วนร้อยสี่สิบสี่
ได้อะไรเอ่ย
เอ่อได้สี่สิบเจ็ดส่วนร้อยสี่
ได้สี่สิบเจ็ดส่วนร้อยสี่สิบสี่ ก็เหลือก้อนสุดท้ายก็ก้อนสุดท้ายก็เป็นคำตอบแล้วครับ เจ็ดส่วนแปดลบด้วยสี่สิบเจ็ดส่วนร้อยสี่สิบสี่
เจ็ดสิบเก้าส่วนร้อยสี่
เจ็ดสิบเก้าส่วนร้อยสี่สิบสี่จบ พูดง่ายๆคือข้อนี้ ปัญหาของนักเรียนก็คือคิดเลขผิด <laughs> นักเรียนที่คิดเลขไม่คล่องก็จะมีปัญหาคือคิดเลขผิดแต่ถ้าใครคิดเลขคล่องก็คงไม่มีปัญหา มีปัญหาไหม คิดได้เปล่าคิดได้เปล่าคนนู้น ได้เปล่า ตัวเลขตรงไหม ตรงไม่ตรง
ตรง
ตรงเปล่า ปัญหาของนักเรียนก็คือไม่ค่อยได้คิดก็เลยคิดไม่ออกนะถ้าใครคิดเลขบ่อยๆข้อนี้ไม่ถือว่าไม่ยากเพราะข้อนี้คือทดสอบเรื่องอะไรเนี่ย บวกลบเศษส่วนธรรมดาเลยไม่มีอะไรพิสดารเลยใช่ไหมเออสบายสบายโอเค